สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มยอดกดไลค์นะคะ รูปโปรไฟล์ ไม่ใช่รูปโปรไฟล์รูปนะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่นะคะ จากนั้นพิมพ์คำว่า kmm -th ตามนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เลือกลิงก์นี้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่เคยสมัครสมาชิกไปแล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ และถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะคะ สามารถที่จะสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ มาที่สมัครสมาชิกนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ชื่อผู้ใช้งานนะคะ สามารถใช้เป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลนะคะ สามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองก็ได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ ต้องเป็นรหัสผ่านที่เราจำได้นะคะ จากนั้นติ๊ก2ช่องนี้นะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกใช้งานได้เลยนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้านี้เลยนะคะ วันนี้นะคะต้องการที่จะเพิ่มไลค์โพสต์นะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook นะคะ เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นให้เลือกบริการที่ต้องการนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ ทุกคนนะคะไปลองไป copy link นะคะ ต้องเป็นโพสที่เป็นโพสสาธารณะเท่านั้นนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เลือกปริมาณที่ต้องการนะคะ ลองเอาสัก500ไม่ได้นะคะ เอา100ก็พอนะคะ อันนี้เราเลือกเป็นแบบว่าคนไทยนะคะ บริการแบบคนไทยนะคะ อันนี้จะลองดูเฉยๆนะคะ ค่าบริการอยู่ที่50นะคะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อนะคะ เมื่อทางระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะเติมเงินเข้าสู่เว็บนะคะ ก็เลือกไปที่เติมเงินได้เลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด6ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งสแกน QR code นะคะ โอนเงินแนบสลิปนะคะ True Money Wallet อังเปานะคะคริปโตแล้วก็ Perfect Money นะคะ แต่ละช่องทางค่ะก็จะมีคำแนะนำบอกให้นะคะ สามารถที่จะเติมเงินขั้นต่ำได้จาก100 บาทขึ้นไปได้เลยนะคะ ต่อมานะคะที่บริการนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ ทางนี้ก็จะมีให้นะคะทุกแพลตฟอร์มเลย ทั้ง Telegram Instagram YouTube Facebook TikTok Twitter นะคะ Game Watcher นะคะ มีให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ประวัติการสั่งซื้อตอนนี้ของเรานะคะ อยู่ระหว่างรอดำเนินการนะคะ สำหรับใครนะคะที่ใช้บริการมาแล้วเกิดปัญหานะคะ สามารถติดต่อแอดมินได้หมด2ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทางตัวช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ทางไลน์นะคะ สามารถแอด ID ไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกเข้ามาก็จะมี QR code ให้สแกนนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกันนะคะ จะมีคนคอยตอบกลับอยู่ประมาณ0 ถึง 3 ชั่วโมงนะคะ เวลากับการตอบกลับนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากได้บริการเร่งด่วนก็แนะนำให้แอดไลน์นะคะ แนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางสุดท้ายนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหารายได้นะคะเพียงแค่ Copy Link นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนนะคะก็จะได้รับค่าคอม 5% นะคะ และตอนนี้นะคะทางเว็บนะคะได้มีแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะคะเพียงแค่ค้นหาใน Google Play นะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th.com นะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดกันได้แล้วนะคะ ฟรีนะคะตอนนี้นะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ KMMTH นะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันดูนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อายุตอนนี้อยู่แค่ 4 คนนะคะ ขออนุญาตรีรอบหนึ่งนะคะ ยอดยังไม่ขึ้นนะคะ งั้นเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้ยอดได้ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ยอดขึ้นแล้วดีกว่านะคะ ตอนนี้นะคะในเวลาแค่ไม่ถึงนาทีนะคะ ยอดก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หากมีพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ